กินเจทุกๆปีก็ทำแต่อาหารเมนูเดิมๆไอ้คนกินแบบเรามันก็เบื่อนะมาวันนี้จะมาอัปเดตเทรนด์อาหารเจ 2023 เรียกว่าพลิกวงการเจให้ไม่จำเจเป็นไงไปดูกันกับ EP 5 อัปเดตเทรนด์อาหารเจปี 2023 Starvingtime กินเหอะอยากเจ
จะแก่เพราะกินหญ้าแต่เรื่องวิชาความรู้น่ะมันจัดเต็มนะสวัสดีครับผม ดร.วัวศาสตร์กินพืช
กินรู้อยู่เป็นอยากเห็นทุกคนสุขภาพดี สวัสดีครับ ผมหมอหมูมันกระจาย
ตะหลิวคือเพื่อนคู่ใจแต่หัวใจนะเป็นเรื่องคู่กายสวัสดีครับผมเชฟไก่หนังกรอบเชฟไก่หล่อมากเลยค่ะ
ดร.วัวทั้งเสียงหล่อทั้งฉลาด <laughs> สเต็กเลยอ่ะอย่าเพิ่งกินผมเลยครับ
มันแปลว่าสเปคเว้ย
อ๋อครับขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับคุณเลดี้วัวนม
พี่มีร้านอาหารเจแนะนำไหมครับเบื่อกินผัดหมี่ซั่วอาม่าแล้ว
ช่วงนี้ไปแถวไหนก็เจอแต่เต้าหู้ทอด
นั่นสิ จะกินเจทั้งที อิ่มบุญแล้วก็ต้องอิ่มอร่อยด้วยสิ
หนูเพิ่งกินเจปีแรกกินไปแค่3วันก็เบื่อแล้วค่ะ ลูกเพจถามมามีใครอยากจะแนะนำร้านอะไรให้น้องๆเขาไหม
ผมมี
ให้เชฟไก่ก่อนแล้วกัน
วันก่อนผมไปแถวเยาวราชมีร้านชิจูย่าเป็นร้านอาหารเจสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะร้านจะอยู่ตรงถนนทรงวาดผมพายายเจี๊ยบไปลูกผมเนี่ยติดใจมากเลยอร่อยถูกใจอร่อยจนผมเนี่ยอยากรีวิวให้เลย
โอ้อาหารสไตล์ญี่ปุ่นเลยเหรอ โออิชิไหมครับ
อ๋อซูชิยังไม่หิวครับ
หมายถึงอร่อยไหมครับ โออิชิเดสกะไหมครับ
อ๋อโออิชิครับยายเจี๊ยบลูกผมบอกว่าอร่อยมากปกติลูกผมเขาเป็นเด็กไม่กินผักพอเขาเจอเมนูร้านนี้เข้าไปติดใจเลยครับมีทั้งซาซิมิเจซูชิปลาไหลย่างก็เจด้วยนะแถมเหมือนจริงอีกเขาชอบมากเลยแล้วคุณหมอมีร้านอะไรแนะนำไหมครับตาคุณละหมอหมู
ผมว่าช่วงนี้กระแส plant based กำลังได้รับความนิยมมากเลยครับ ที่ผมรู้คือมีผลการวิจัยพบว่ากรรมวิธีการผลิตอาหาร plant based สามารถช่วยลดโลกร้อนจากการทำปศุสัตว์ได้ถึง 30% เลยนะครับ ทุกวัตถุดิบก็จะปราศจากเนื้อสัตว์หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นนม ไข่ หรือน้ำผึ้งด้วยนะ
โอ้โหถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งต่อสุขภาพและยังสามารถช่วยลดโลกร้อนจากการลดการบริโภคเนื้อสัตว์ได้อีกนะเนี่ย
มีร้าน plant-based อะไรแนะนำไหมครับเผื่อผมจะพายายเจี๊ยบลูกสาวผมไปกิน
จริงๆ ตอนนี้ก็มีหลายร้านเลยนะครับ เพราะกระแส plant based กำลังมามากๆ ลองไปร้านนี้ไหมครับ Alt Eatery ยายเจี๊ยบลูกสาวคุณน่าจะชอบ ร้านนี้จะอยู่แถวสุขุมวิทมาพร้อมคอนเซปต์อาหาร plant based ที่มีทั้งของคาวและของหวานแนวใหม่ ที่ดูสนุกสดใสไม่ซ้ำใคร และผมก็ว่าร้านมันน่ารักมากเลย
น่าสนใจสุดๆ มีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ
ผมชอบชีสเบอร์เกอร์เห็ดพอร์โทเบโลตัวขนมปังคือปังเวอร์ เป็นสูตร dairy free ที่ไม่มีทั้งเนยจากสัตว์นมและไข่ แถมมีโปรตีนสูงจากถั่วลูปิน มาพร้อมชีส plant-based เยิ้มๆเลยครับ กินแบบไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะ
แทบมองไม่ออกเลยว่าเป็นผัก หลอกให้ยายเจี๊ยบกินผักได้เลยนะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวนี้นะ อาหารเจรูปแบบใหม่จะเน้นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ใช้ผักสดลดความมัน มีคอเลสเตอรอลต่ำทานแล้วไม่อ้วน หรือถ้าเป็นอาหารรสจัดก็จะลดความหวานและความเค็มลง เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ
แล้วคุณด็อกเตอร์วัวล่ะครับ
ของผมก็เมนูในรายการกินเหอะอยากเจ ร้านนี้ต้องโดน ชื่อร้านโอชามข้าวต้มแห้ง ร้านอาหารชื่อดังมาสร้างสรรค์เมนูเจ กับเมนูข้าวต้มแห้งเต้าหู้กับต้มกะหล่ำปลี ขายของสักหน่อย <laughs> ใครอยากรู้ก็ไปดูเลย ในคลิปกินเหอะอยากเจ ร้านนี้ต้องโดน
ใช่ ผมก็ทานแล้วติดใจเหมือนด็อกเตอร์วัวเลย จะพูดก็พูดนะ ผมว่าเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการอาหารเจมาไกลมาก
จริงครับผมเริ่มกินเจกับอากงอาม่ามาตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้นก็มีความคุ้นเคยกับการกินเจมายาวนาน 50 ปีก็เห็นจะได้ ก็ได้เห็นวิวัฒนาการของอาหารเจที่มีความหลากหลาย มีรูปร่าง รูปทรงที่ชวนให้น่าสนใจมากขึ้น เดี๋ยวนี้หน้าตาอาหารเจแทบแยกไม่ออก เพราะเขาทำเหมือนอาหารทั่วๆไป ถึงแม้จะแปลกใหม่ยังไง จุดประสงค์หลักของการกินเจคือการละเว้นเนื้อสัตว์เพื่อเป็นบุญสูงสุด อันนี้แน่นอนเลยครับ
แหม่ จบหล่ออีกแล้ว
เอ้ย อยากมีซีนแบบนี้มั่งอ่ะ ถึงว่าสาวๆชอบเติม
อุ้ย คุณเลดี้วัวนมโทรมา ครับคุณเลดี้วัวนม วันนี้เจอกันที่ร้านอาวอิตาลีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปกินอะไรอร่อยอร่อยครับ แล้วเจอกัน
เอ้า แล้วที่เรานัดกันน่ะ
นัดอะไรครับ วันหลังค่อยไปก่อนนะ
เดี๋ยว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 ด็อกเตอร์วัวเดี๋ยวก่อน